สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี โอ้โห แดดร้อนมากเลยค่ะ แต่ชวนชมก็ไม่ได้ร้อนเหมือนแดดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ดอกชวนชมของพี่สาวพี่เนาะ ก็มาปลูกอยู่ที่บ้านพี่นี่แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ สวยงามมาก นี่ค่ะดู นี่ ต้นชวนชมเราค่ะ เอฟ ซี สวยงามจริงๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเนาะทุกคนเนาะ นี่ แต่ว่าพี่ไม่เห็นมีดอกหลายชั้นเลยนะคราวนี้มีแต่ชั้นเดียวค่ะทุกคน เพราะปกตินี่แกจะปลูกนี่มันมีหลายชั้นมากค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ชวนชมค่ะตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีผักสวนครัวผสมผสานอยู่ด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวเรามาดูทองอุไรกันค่ะ ทองอุไรสีแดงกับสีส้มค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห สวยมาก เห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่ สวยมาก ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ นี่ ทางนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะทุกคน นี่ ก็กำลังจะออกดอกเหมือนกันค่ะทุกคนก็ยังไม่ทันที่จะออกดอกดีเนาะ เราก็หวังว่าไอ้วันไอ้มงคลสมรสของหลานพี่นี่ใกล้จะถึงนี่ ก็จะได้ออกดอกเต็มๆเนาะทุกคน ตรงนี้ก็จะได้มีร่มให้กับคนนั่งเนาะทุกคน แต่เห็นบอกว่าจะกางเต็นท์ตรงนี้นะคะทุกคน ถ้ากางเต็นท์ตรงนี้ก็โอ้โห คงจะร้อนระอุเลยนะคะ เอฟ ซี มาทำไม ฮะ ก็ยายนั่นแหละ น้องหมาตามมาค่ะทุกคนนี่ อย่าไปกัดพี่เขา ไอ้นี่มันทะลึ่งเดนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้เนาะ บ้านของพี่ก็จะเอ่อมีดอกไม้แล้วก็ผักรอบๆนะคะ ทุกคนเต็มไปหมดค่ะนะ ดอกทับทิมก็ปลูกก็เป็นเพื่อแค่ประดับนะคะ พี่สาวพี่นะ จะให้ลูกหลานกินลูกหลานก็ไม่ชอบกินค่ะ ผลไม้แบบนี้เนาะทุกคน ลูกหลานพี่ที่นี่ชอบกินทุเรียนค่ะ เอฟ ซี นะ ทั้งๆที่เหม็นเหม็นเนาะ แต่พี่ก็ไม่ชอบนะทุเรียน นี่ค่ะ ส่วนไอ้อันนี้นะคะ ทุกคนก็คือนี่มะม่วงหาวมะนาวโหก็ไม่รู้จะปลูกทำไมเนาะ ปลูกก็ไม่มีใครกินนะคะ เอฟ ซี นี่ดูลูกค่ะ เป็นสีม่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ มะม่วงหาวมะนาวโหค่ะนี่ ก็ไม่รู้จะปลูกทำไมหรอก ปลูกแล้วก็ไม่มีใครกินนะคะ ก็พี่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นพืชมงคลหรือเปล่า แต่พี่ก็ว่าถ้าปลูกแล้วลูกหลานไม่กินก็ไม่ควรที่จะปลูกนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบสั้นๆแค่นี้นะคะ กับดอกไม้แล้วก็สวนดอกไม้ที่พี่สาวพี่ดูแลให้เนาะทุกคนถ้าบ้านนะถ้าไม่มีใครดูแลให้นะถึงคุณจะสร้างเล็กสร้างใหญ่แค่ไหนนะคะ หรือสวยงามแค่ไหนมันก็เก่าได้ค่ะ เพราะว่าทั้งจิ้งจกทั้งตุ๊กแกทั้งมดทั้งอะไรนะคะ เอฟ ซี เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้จะกวาดไม่ไหวนะคะ ต้องกวาดทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องทำความสะอาดทุกวันด้วยค่ะ ไม่ใช่อาทิตย์ละครั้งนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเอาไม่อยู่เลยค่ะจิ้งจกมันจะขี้ลงมาใส่ไอ้บริเวณข้างๆที่นอนที่นั่งเรานะคะ ทุกคนที่เรานั่งเล่นนะคะ นี่ก็เศรษฐีพันล้านก็อยู่นี่ หรือว่าอะไรนะเขาเรียกนี่นี่ค่ะ ออกดอกออกลูกเต็มไปหมดค่ะ ไอเราแตกออกเองหรือไม่ก็เพื่อนแกเป็นคนเอามาให้นะเพราะเพื่อนแกก็ไอมีพันธุ์ไอพืชพันธุ์มงคลเต็มไปหมดเลยนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ บาย